สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการเติมเงิน เข้า Shopeepay ผ่านแอป Shopeepay เลยนะครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับหน้าตาของ Shopeepay ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ Shopeepay เนี่ยก็จะสมัครด้วยเบอร์มือถือนะครับ ผมสมัครด้วยเบอร์มือถือไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเติมเงินกัน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 54 บาท 22 สตางค์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะมาเติมเงินกันผมซื้อปากกาไปอันหนึ่งด้ามนะครับ มันราคา 121 บาท ซึ่งมันไม่พอ ผมจะต้องมาเติมเงินนะครับ ผมก็เติมเงินเนาะก็เข้ามาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ หน้าตาของ Shopeepay ก็เป็นอย่างนี้เลย เข้ามาหน้าตาอาจจะแตกต่างไปบ้างตามช่วงเวลานะครับ ก็มาเติมเงินกันเลยตอนนี้ครับผมเข้าเติมเงินนะนี่ก็สแกนชำระเงินอันนี้ผมเข้าที่เติมเงิน จิ้มเติมเงินก่อน เติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้ผูกบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ผูกนะ ผูกแล้วเดี๋ยวเผลอซื้อเยอะนะครับ และส่วนตรงนี้ก็เรียก iBanking ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องแยก iBanking กับ mBanking นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ เพราะผมจะ ชำระด้วยผมจะเติมด้วยกสิกร มันอยู่ในหมวด mBanking ผมก็ไม่รู้ครับว่าทำไมถึงต้องแยกมาเป็น mBanking ผมเข้ากสิกรนะครับ เข้ากสิกรเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าไงครับ เขาก็บอกว่า mBanking เห็นไหมครับจำนวนเงิน ที่จะต้องเติมนะครับขั้นต่ำมัน100 บาท เห็นไหมครับ Pay with K-plus ผมก็เติมเลย 100 บาท ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับก็ผมก็เติม 100 บาท เสร็จแล้วก็ตอบ ต่อไป ตอบต่อไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะ redirect ไปเลย ไปที่หน้าของกสิกรเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเราจะจ่าย Shopee Pay ใส่รหัสให้เราเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันง่ายขนาดนั้นเลยครับเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะ redirect ตอนที่เราเติมด้วยกสิกรมันก็จะไปกสิกรเลย อัตโนมัติแต่ทุกคนต้องมีแอปกสิกรอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดต่อไป ต่อไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็บอกว่าไงครับ ว่ายืนยันการเติมเงินเห็นไหมครับผมเลื่อนลงมาให้ดูหน่อย ยืนยันการเติมเงินนะ เติมเงินจาก Account เนี้ยไปที่ Shopee Pay Shopee Pay เข้าไปสมัครกันได้เรียบร้อยนะครับ ก็ผูกกับเบอร์มือถือธรรมดาเนี่ยโหลดแอป Shopee Pay ขึ้นมาเฉยๆนะครับ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อยผ่านเบอร์มือถือถ้าเกิดใครไม่รู้ก็เม้นไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วมันก็บอกว่าไงครับยืนยัน ผมกดยืนยันเลยแล้วกัน กดยืนยันแล้วมันก็ให้ใส่รหัส ผมใส่รหัสก่อนแล้วกันนะครับ ใส่รหัสเสร็จปึ้ง มันก็บอกเห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะ มันก็บอกว่าไงครับ เขาได้ทำรายการโอนเงินเข้า Shopee Pay ให้เราเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็บอกว่าจากธนาคารกสิกรไทยในคนเนี้ย ไปเข้า Shopee Pay บัญชีนี้นะครับ100 บาท แล้วก็ไปดูตัวล่างนะครับ ตัวล่างนี้ ตัวล่าง อ้าวยังไม่ทันทำอะไรมา redirect ไปแล้วนะครับ รายละเอียดก็เสร็จสมบูรณ์แล้วว่า 100 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เติมเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อย ลองกลับไปดูซิ มันก็กลับมาแอป Shopeepay ให้เราเลยเห็นไหมครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นการเติมเงินเรียบร้อยแล้วผมลองดูหน่อยสิ หลังจากที่เติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไปจ่ายหน่อยไหนๆเราก็เติมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เข้าแอป Shopee ก็วิธีการซื้อคงเข้าใจกันดีมั้งเนาะ ผมก็จะจ่ายตังค์แล้วเพราะผมเอาของใส่ในรถเข็นแล้วผมก็จิ้มรถเข็นผมเลย จิ้มรถเข็นผมใช่ไหมครับ แล้วผมสั่งซื้อไอ้นี่ครับปากกาตัวนี้ไป เอาแค่ปากกาตัวเดียวพอ เห็นไหมครับมัน 98 บาท เนาะ ผมจะชำระเงินแล้วผมชำระเงินข้างล่าง นะครับชำระเงินผมกดชำระเงิน เห็นไหมครับชำระเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยครับตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยข้อสาระสำคัญก็คือผมจะชำระด้วย Shopeepay เห็นกันไหมเอ่ยโฟกัสไหมเนี่ยผมจะชำระด้วย Shopeepay ตรงเนี้ยนะครับ ก็ชำระด้วย Shopeepay ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้เป็น Shopeepay แล้วผมก็สั่งสินค้า สั่งสินค้า อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการซื้อไว้แล้วเนาะ ทำการใส่รถเข็นไว้แล้วผมไม่ได้อธิบายถึงการซื้อแต่ผมอธิบายถึงการเติมตังค์เฉยๆผมกดชำระ กดชำระปุ๊บมันก็จะให้ใส่รหัส ชำระเงิน Shopeepay คือเราจะต้อง ใส่ไว้ตั้งแต่แรกอะครับ เราจะต้องแบบ มีโค้ดเนี้ยรหัสเนี้ยเราได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ใครไม่รู้วิธีการทำก็เดี๋ยวผมเม้นไว้ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับ คุณได้ทำการชำระเงิน 121 บาทเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เราจะแจ้งผู้ขายถึงคำสั่งซื้อของคุณก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปที่หน้าการซื้อของฉันแล้วกันโอเค ผมได้ซื้อไปแล้ว เห็นไหมครับ ผมซื้อตัวนี้ไปแล้วปากกาตัวนี้ ก็ได้ทำการสั่งซื้อโดยการทำจ่าย Shopeepay เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวการเติมเงินเข้า Shopeepay ผ่านแอป Shopeepay เองเลยนะครับ ด้วยธนาคารกสิกรไทย แล้วก็มาชำระใน Shopee แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ